ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สหายสายช่างนะครับทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีอาจารย์ช่างนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ทุกปัญหานะครับ เรามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับคลิปนี้นะครับ อยู่กับนะครับเครื่อง ซี จี สองแปดศูนย์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับสองจังหวะนะครับ อา อาการก็คือสตาร์ทไม่ติดมานะครับ อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนช่างอาจารย์ช่างนะครับก็ รู้ๆกันอยู่นะครับคือเช็คตรงนี้นะครับนี่ เช็คไฟนะครับมาที่หัวเทียนหรือเปล่านะครับ วิธีเช็คก็เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ดึงสตาร์ทนะครับดึงสตาร์ทตรงนี้ มีไฟ นะครับออกมาจาก หัวเทียนหรือเปล่านะครับถ้ามีไฟนะครับ ก็อันดับต่อไปนะครับก็จับล้างคาร์บูเรเตอร์เลยนะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะ เครื่องสองจังหวะนะครับ จะผสม auto lube นะครับ น้ำมันจะเหนียวนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะครับหลายๆวันนะครับ ไอ้พวกรูเล็กๆพวกนี้ครับ นี่นะ รูเล็กๆต่างๆพวกนี้นะครับจะอุดจะตันนะครับนี่ครับ ชุดเข็มตรงนี้นะครับ อถอดออกมานะครับ ถอดได้นะครับ ไขควง ปลายเล็กๆนะครับนี่ครับจะมีอยู่น็อตอยู่นี้นะถอดออกมานะครับถอดออกมา ชุดเข็มนะครับก็จะมี นี่นะให้ดูใกล้ๆนะ จะมีสปริงนะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยอ่านี่นี่นี่ อ่าจะมีสปริงตัวนี้นะครับนี่ นี่สปริงตัวนี้นะหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มี อ่ากระเดื่องนะครับตัวนี้ตัวล็อกเข็มนะอ่า ตัวนี้ตัวล็อกเข็ม อ่าเข็มไปไหนเอ่ยเนี่ยครับเข็มนะ อ่า สังเกตนะครับสังเกตด้วยนะครับว่าเข็มนะครับ เข็มชุดนี้นะ มีสึกหรือเปล่านะครับตรงนี้นะตรงปลายนะตัวนี้จะ อ่าเป็นตัวปิดเปิดน้ำมันนะครับนะจะอยู่กับตัวนี้นะตัวนี้จะมาล็อกอยู่นะ อ่าดูตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ล้างล้างเสร็จนะครับ อ่าอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือตัวนี้นะ อ่า นี่เลย ตัวนี้จะเป็นยางนะครับถอดออกได้นะ เวลาใช้ลมเป่ารูนี้นะครับ จะทะลุออกมานะครับทางนี้นะ นี่นะรูนี้นะนะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ อ่าแป๊บหนึ่ง หาสายลมก่อนนะครับ อ่าเป่า ใช้ลมเป่าไปแบบนี้นะเพื่อนช่างนะนี่เป่าไปเลย นี่นะ เป่าอ่าเป่าเข้าไปรูนี้นะครับจะมาทะลุตรงนี้นะ อ่า เห็นไหมถ้าเราเป่ารูนี้ นี่นี่รูนี้นะนี่ เป่ารูนี้จะออกมาฝั่งนี้นะจะออกมาข้างๆตรงนี้นะ ตรงนี้จะเปิด ตรงนี้ดึงออกมาได้นะครับนี่ ดึงออกมาได้เลยนะตัวนี้นะนี่จะออกมาด้านข้างตรงนี้นะอ่า ถ้าเราเป่ารูนี้นะนี่เป่ารูนี้ ทำความสะอาดนะครับตรงนี้ด้วยนะ ที่เรากดนะครับ อ่าไหนล่ะ ที่เรากดแยกน้ำมันนะครับแล้วก็ ยางแยกน้ำมันนะครับ อ่าให้ตัวช้านะครับไม่พองตัวนะนี่ตัวนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะบอกให้หมดเลยนะครับ อ่า แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้นะส่วนมากล้าง เราจะทำความสะอาดในรูนี้ จะลืมจะพลาดกันนะครับ ทีนี้ มีไม้เสียบลูกชิ้นหรือ ไม้ตะกงตะเกียบก็ได้นะครับนี่ครับทำให้ปลายแหลมนะครับเพื่อจากนะนี่แย่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนนะครับนี่ครับทำความสะอาดแบบนี้เลยนะ นี่ นี่ครับทำแบบนี้นะครับผม อ่าแล้วก็รูตรงนี้นะครับนี่ เนี่ยครับส่องให้ทะลุนะครับเนี่ยรูตรงนี้นะเชื่อเข็มนะ ใช้ลมเป่าตรงนี้ให้ทะลุฝั่งนี้นะครับอ่าอีนี่อีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับกรองนะครับถ้าสายแข็งๆแบบนี้นะ นี่สายแข็งๆแบบนี้เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ เครื่องจะได้ใช้ได้นานนะครับอายุการใช้งานก็จะได้นานขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ อ่านะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นความรู้นะครับให้กับเพื่อนช่างนะครับ อ่าไม่มากก็น้อยนะนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับลืม อ่าคาบูรุ่นนี้นะ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวอ่าปล่อยน้ำมันนะนี่ สกรูตรงนี้นะ อันนี้เป็นสกรูปรับ น้ำมันนะครับเพื่อนช่างนะไม่ใช่อากาศนะ อากาศจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ นี่อากาศนี่คืออากาศนะครับ เวลาหมุนนะครับตัวนี้นะจะเปิดนะครับเปิดช่องอากาศนะนี่ตัวนี้นะอากาศนะนะครับเข้าใจถูกต้องนะครับพร้อมๆกันนะ อันนี้อากาศนะครับ อ่ารุ่นนี้ ก็น่าใช้นะครับตัวนี้ปรับน้ำมันนะครับได้แล้วก็ ปรับเข็มได้ด้วยนะครับอ่าโอเค อ่าอีกตัวนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ก็น่าจะครบแล้วนะครับถ้ามีไม่มีอะไรผิดพลาดเพิ่มเติมนะครับใครมีปัญหาจุดไหนนะครับ ก็สามารถพิมพ์นะครับ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาตอบนะครับผมนะ โอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ